Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in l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 ove.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ สามารถที่จะดูได้ด้วยดาวจันทร์ดาวศุกร์ในลัคนาราศีพิจิกดูได้นะคะ แล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะคะ เริ่มกันที่ดวงดาวนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกาเนี่ย ดาวศุกร์จะอยู่ในเรือนวินาศอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องความสัมพันธ์ คนโสดให้ระวังคนที่เข้ามาแล้วไม่จริงใจกับเรา จะเอาเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์แอบซ่อนแบบนี้ให้ระวังนะคะ แต่เดี๋ยวไว้พลังงานต่างๆมันจะดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกานะ ถ้ารอครึ่งเดือนหลังพฤศจิกาคุณจะมีเสน่ห์มากๆ มีคนมายื้อแย่งคุณเลย มีคนมาชอบคุณยื้อแย่งคุณ นะคะ พลังงานดี พลังงานมีเสน่ห์ พลังงานแบบชิลๆ พลังงานดีขึ้น นะคะ พลังงานในเรื่องของความรักไม่ได้แย่เท่าช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกานะ มาดูที่ไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่เดอะสตาร์หัวกลับ ช่วงครึ่งเดือนแรกอะช่วงต้นเดือนเราจะรู้สึกแบบเหมือนเราไม่ค่อยสวยอะ <laughs> คิดไปเองจริงๆ เราคิดไปเอง นะคะ ชาวพิจิกจะรู้สึกว่า เราไม่อยากคาดหวังอะไรแม้ว่าจะเจออะไรที่ ทำให้เรารู้สึกมีความหวังก็ตามเราไม่อยากคาดหวังกับคนรักคู่ครองเราไม่อยากหวังเราหวังมาเยอะแล้วกับคนรักคนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากคาดหวังกับเขาเพราะว่าเขาดื้อ The Sun หัวกลับ คุณ The Sun หัวกลับ ชาววันอาทิตย์นะคะชาววันอาทิตย์นะ ชาวสิงห์ก็ได้นะคะ ไม่อยากคาดหวังอะไร ส้มมองว่ารักแหละมันงั้นไม่ขึ้นหรอก ชาวพิจิกคุณรักเขาแหละ เนาะแต่ว่ามีขึ้นไพ่ชาวกุมด้วยนะ ชาวกุมอาจจะไม่อยากคาดหวัง อะไรกับชาวพิจิกก็ได้นะเอาประมาณนี้นะ มีฝ่ายหนึ่งที่ไม่อยากคาดหวังอะไรกับอีกฝ่าย ว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเพราะว่าเขาดื้อมากๆเขาไม่ค่อยฟังเราเลย เขาอาจจะเด็กกว่าเราด้วยแต่เขาดื้อกับเรา เลยแบบ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันรอดเลยอะไรประมาณนี้นะมีความรู้สึกอึดอัดใจขึ้นไพ่ The Hierophant แล้วมันมีคนเจ้าชู้อยู่ในนี้ด้วย นะคะหรือบางทีไม่ได้เป็นความเจ้าชู้หรือทำผิดศีลธรรมแต่มันเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่เห็นด้วยฐานะเชื้อชาติศาสนาอายุอาจจะไม่โอเคกันก็ได้ขึ้นไพ่ชาวพฤษภนะคะ ครึ่งเดือนแรกมันจะมีความรู้สึกแบบว่า เราจะไปต่อกันได้ไหมเนี่ย พลังงานมันค่อนข้างที่จะมี ปัญหาเยอะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะปัญหาเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ช่วง ครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกาเอาละขึ้นไพ่5ไม้เท้าหัวกลับ ฉันอยากได้คุณ <laughs> คือประมาณว่า มันมีปัญหามาแหละแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าขาดไม่ได้อะ รู้สึกว่า คือคนกลางอะ ขึ้นไพ่ The Empress ด้วยนะคะใต้ไพ่อะคือเหมือนกับว่า คน มีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคนดื้อก็ได้นะหรือคนที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดไม่รู้แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแล้วมีคนอยากได้เขาเยอะมากๆอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยจากที่เคยคิดว่ามัน จะไม่เอาเป็นไปไม่ได้เข้ามาแย่งอยากได้ เข้ามาแย่ง จะเอากลับไปเอาง่ายๆจะเอากลับไป ต้องเราห่วงก้างนั่นแหละ <laughs> เป็นอารมณ์ยื้อแย่งห่วงก้าง แต่ภายในใจเราไม่มั่นใจเราไม่แน่ใจนะสองดาบเราไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า เราอยากได้เขาแหละ อยากแย่งเขาแหละ แต่เราไม่มั่นใจว่าใจเขามาทางเราเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าถ้าเราลงทุน ลงมือลงใจไปเนี่ย เขาจะรักเรา เหมือนที่เรารักเขาไหมการลงทุนนี้มีความเสี่ยงหรือเปล่า มันจะคุ้มไหมประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ มันจะคุ้มไหมอะ สองจิตสองใจ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะก็เลยเหมือนกับว่า เอามีความชิลๆนะ Page of Cups มีความชิลๆไปก่อน อารมณ์แบบโอเค ก็ไม่ขาดการติดต่อไม่ขาดการที่จะ commit หรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าแบบ พยายามง้ออะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรก็ง้อก็คุยกัน นะไม่ปล่อยไปเลยแน่นอนไม่ปล่อยไปเลยแต่ก็ ครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ทุ่มหมดหน้าตัก จะเป็นอารมณ์ที่ไม่ได้ทุ่มหมดหน้าตักกึ่งกึ่งกึ่งกลางกลางอยู่เพราะว่าเราจะดูด้วยว่าเขามาทางเราเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าเราควรทุ่มเท่าไหร่จะเป็นอารมณ์แบบจับสังเกตนะชาวพิจิกค่อนข้างฉลาดมากๆเลย นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกาเราจะดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับการที่จะรักษาคนคนนี้ไว้อะไรประมาณนี้เนาะมาดูกันในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลค่ะ กับชาวพิจิกนะมีชาว ธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นไพ่2ไม้เท้าแล้วก็ Nine of Wands 9ไม้เท้า ส้มมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกดีขึ้นกับคุณนะ คนรักคู่ครองของคุณนะเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะ พลังงานมันดีขึ้นอยู่กับคุณแล้วรู้สึกโอเคแล้วก็เขาคอยสอดส่องคุณอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระยะทางไกลชาวต่างชาติก็ได้หรือคนประเทศเดียวกันที่อยู่ระยะไกลคนละภาคเขาคอยส่องคอยดูคุณแล้วเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ เขารู้สึกอะว่า คุณอาจจะทำให้เขารู้สึก ดีขึ้นน่ะ การให้คำปรึกษาหรืออะไรหรือตัวเขาเองมองคุณแล้วเขารู้สึกว่า คุณโอเคขึ้นน่ะไม่รู้สิ เขารักคุณมากขึ้นน่ะ เนี่ยค่ะ Three of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหัวกลับกรณีแรกนะคะส้มมองแบบนี้ว่า อาจจะมีเรื่องความรักสามเศร้าจริงๆนะคะแต่ในอีกกรณีหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะตัวชาวพิจิกเองอะ ทำให้เขาอะ ปลด ปล่อย ปลด คนที่เขาแบบมีอยู่อีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาเจ็บปวด ชาวพิจิกมาทำให้เขาอะ เหมือนปล่อยคนนั้นได้ง่ายขึ้น ไม่คาไว้ เหมือนชาวพิจิกเป็นแสงนำทางแสงนำใจของเขาอะ อารมณ์นั้นเลยนะ เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่า ชาวพิจิกอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยชาวพิจิกอะมองตัวเองอะ ต่ำกว่า ความจริง จริงๆแล้วชาวพิจิกเหมือนแสง นำทาง ของคนที่เขาแบบรักคุณอะคนรักคุณเลยนะส้มมองแบบนั้นเลยอะ มันตีความได้อย่างเดียวเลยอันนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณดูได้ทุกธาตุทุกราศีส้มมองแบบนี้ว่า คนคนนั้นของชาวพิจิกอะคนรักชาวพิจิกอะเขามองนะว่า เขามองว่า มันดีขึ้นอ่ะ เขามองว่าเขาคิดถึงเขาคอยส่องคอยดูชาวพิจิกแล้วเขารู้สึกว่าการได้ดูชีวิตชาวพิจิกเขารู้สึกดีขึ้นกับคุณจริงๆแล้วมันทำให้เขารู้สึกปลดปล่อยความเจ็บปวดอะไรต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นมากๆแล้วเขายอมที่จะปลดปล่อยความรักสามเศร้าเพื่อเดินไปกับคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณทุ่มใจกับเขามากกว่านี้นะ ส้มมีความรู้สึกแบบนั้นอะ นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากคาอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าและอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่า ที่ชาวพิจิกทำชาวพิจิกมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขาอะเขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ พลังงานมันดีนะ คะ ในเรื่องของคนโสดนะคะโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุย นะคะไม่ถึง6เดือนนะ โสดสนิทนะคะตัวคุณนะไม่มั่นใจในตัวคุณเองนะบางทีมีคนเข้ามาแหละนะคะโสดสนิทมีคนเข้ามาเนาะแต่ว่าคุณรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากันไหมเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ความเหมาะสมอะไรแบบนี้อาจจะไม่เข้ากันหรือเปล่านะคะแต่ก็แบบมีความอยากได้อยู่นะ คุณก็อยากได้อยู่นะคนที่เข้ามาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้อยู่เด้อแต่สองจิตสองใจอยู่ก็อาจจะมีการคุยแต่ยังไม่ได้แบบรีบคอมมิตอะไรเงี้ยสุดท้ายช่วงส้มว่ามีการ take action เบาๆนะ มีการ take action แน่นอนกับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนค่ะ มีการคุยกันเบาๆเริ่มต้นขึ้นแหละประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของ คนโสดที่มีคนเก่าค่ะ โสดที่มีคนเก่า ถ้าจะมีกลับมานะคะจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่เด่นชัดมากๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมายื้อแย่งคุณกลับมาอยากได้คุณยื้อแย่งคุณหรือคุณน่ะ <laughs> คุณไปห่วงก้างเขาก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนเก่าจะเป็นในลักษณะเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆว่าไปได้ดีหรือเปล่าประมาณนี้สำหรับ ราศีอื่นๆนะคะไม่ชัดเจนว่าจะกลับมานะคะมันยังมีอารมณ์แบบดูไปเรื่อยๆสองจิตสองใจนะ ทั้งคนโสดสนิทแล้วก็โสดมีคนเก่าอ่ะคุณค่อนข้างดูเยอะนะคะคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะนะคะคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนหรอส้มมองว่าในการคุยกันน่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะมีการเอาแต่ใจมีการดื้อใส่กันก็ได้มีเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางทีมีการทำผิดศีลธรรมมีอีกคนนึงในความสัมพันธ์เลยก็ได้มันทำให้รู้สึกว่าแบบ เขารักเราจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันก็คล้ายๆคนมีคู่แหละอย่างที่บอกว่าครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวจะกลับมาพยายามมีกันพยายามประคองรักษากันไว้ ถึงแม้ว่าจะมีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจกัน แต่ก็ยังให้โอกาสกัน แต่ว่าการให้โอกาสเนี้ยจะเป็นการให้โอกาสที่ไม่ได้ทุ่มทั้งใจแล้วนะ มันจะมีการกักกักใจไว้เพราะว่ากลัวเจ็บประมาณนี้เลยนะคะ ส้มมองว่าผู้ที่มีอิทธิพลกับ คนโสดที่มีคนคุยอ่ะจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า เขาอะโอเคกับคุณมากขึ้นเพราะเขาอะโดนคนอื่นทำให้เขาเจ็บมา ในระหว่างที่คุยกับคุณเขาอาจจะคุยกับคนอื่นด้วย แล้วโดนทำให้เจ็บมาแล้วไม่มีใครดีกว่าคุณ <laughs> เขากลับมาหาคุณ นะ พฤศจิกานี่เทศกาลคนเก่านะ แล้วก็ชาวพิจิกก็มีคนเก่ากลับมาด้วย อารมณ์ประมาณนั้นเลยมันตัดไม่ได้ขายกันไม่ขาดอะเนาะนะคะ มาดูในเรื่องของ ไพ่ Shadows Cap Tarot แนะนำอะไร นะคะ วิธีการวางตัวที่ดีนะคะ Ace of Wands นะคะ กับชาวพิจิกนะ วิธีการวางตัวที่ดีคือ ส้มมองแบบนี้ว่า คนโสดพลังงานใหม่ๆดีมากนะ มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์นะ คนคุยได้เป็นคนคบ คนคบได้แต่งงานมั่นหมายอะไรแบบนี้ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะ ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาแทรกนี่ให้เรามาระวังเลย นะคะ คือส้มจะบอกว่า ถ้ามีการปรับตัวกัน ไม่จำเป็นบางทีคนใหม่ที่เข้ามาแทรกมันไม่โอเคอยู่แล้ว นะคะ แต่ถ้าอยากจะกลับมาคืนดีโน่นนั่นนี่ ส้มก็จะบอกเลยว่าต้องมีการปรับตัวนะ คนที่ทำผิดอะที่จะกลับมาจะต้องมีการปรับตัว ไม่เหมือนเดิม จากเจ้าชู้หรือดื้อหรืออะไรแบบนี้ต้องปรับตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นพลังงานใหม่ถึงจะไปต่อกันได้ นะคะสำหรับคนที่แบบ ดูคนที่มีอยู่แล้ว ดูคนเก่าๆที่กลับเข้ามาก็ดูแบบนี้นะคะ ว่าเขาเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า หรือแค่ เปลี่ยนชั่วคราว เปลี่ยนยาวๆจริงไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ดูดีๆนะ มาดูกันนะคะสำหรับไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรหรือเห็นอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนนะ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างมีในเรื่องของการแบบยังเสพติดกันอะ codependency อะยังเสพติดยังรักกัน มีความหลงไหลกันเยอะ แม้ว่าจะมีเรื่องของธงแดง นะคะ red flag ขึ้นมาละ มีธงแดง นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส้มจะบอกว่าในบางคู่อาจจะไปกันไม่ได้ปล่อยเลยนะคะ แต่ในบางคู่มันยังสามารถปรับกันได้ ลองปรึกษาคนใกล้ชิดดูค่ะ ว่าเขาเห็นว่าความสัมพันธ์ อะไรที่มันโอเคกับเรามากที่สุด เพราะว่าเพื่อนหรือคนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนรุ่นรุ่นเดียวกันน่ะ Let your friend help you เขาจะดูออก เขาจะดูว่าใครที่เหมาะสมกับคุณ เขาจะดูออกว่า ใครที่ดีกับคุณจริงๆ ใครที่เหมาะสมกับคุณจริงๆนะ ถามเพื่อนได้เลย ให้เพื่อนช่วยสแกน คนเข้ามาใหม่ หรือคนเก่าอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนช่วยสแกนเลยว่า คนไหนแน่ที่กลับมาแล้วดี คนไหนแน่ที่เป็นคนใหม่แล้วพลังงานดี อะไรอย่างนี้นะคะ จะดีมากๆ สแกนให้เพื่อนสแกน บางทีเรามองไม่ค่อยออก นะคะ ต้องให้ คนใกล้ชิดช่วยดูช่วยสแกนให้นะ นะคะ แล้วได้เรื่องเลย ถ้าให้เพื่อนช่วยสแกนได้เรื่องเลย จริงนะคะ บางทีอ่ะเพื่อนๆอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะว่า เลือกคนนี้ดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ชาวพิจิก โอเคค่ะ ชาวพิจิกมาดูกันในเรื่องของเนื้อคู่แล้วกันว่า ลักษณะ ของคนที่เข้ามาใหม่ของคนที่อยู่ แต่เดิมมันตรงกันไหมกับ ที่ไพ่แนะนำว่าเป็นเนื้อคู่ที่ดีของคุณน่ะนะคะ เป็นในลักษณะแบบไหนเนื้อคู่ที่ดีของคุณ โอ้ ชาวพิจิก ชาวพิจิก เนื้อคู่ที่ดีของคุณเป็นคนที่ไม่ติดอยู่กับ safe zone แน่นอน Free yourself เขาจะเป็นคนแบบว่า คิดบวกด้วย stay optimistic about your love life นะคะ เนี่ย positive thinking นะ บอกเลยนะ เขาจะเป็นคนคิดบวก พลังงานดีมากๆ คิดดีมากๆ แล้วเป็นคนแบบไม่เอาตัวเองอยู่ใน toxic ไม่ติดอยู่ใน safe zone อาจจะเอาตัวเองออกไปผ่อนคลายไปเที่ยวบ่อยๆ เป็นคนที่มีพลังงานดีอ่ะ ง่ายๆเลยดูง่ายๆเนี่ยไม่ toxic แน่ๆ และ เป็นคนที่คุณ calling in your soulmate เป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานขอพร เป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานขอพรขอให้ ได้เขา <laughs> หรือเขาอาจจะอธิษฐานขอพรเพื่อให้ได้คุณ ถ้าเกิดได้คุยกันนะ จะเหมือนกับว่าต่างคนต่างอธิษฐานขอพรให้ได้มาเจอกัน ให้ได้มาเป็นคู่แท้กัน มันจะมีไวบ์ของพลังงานของการขอพรค่ะ ให้ได้มาเจอกัน ประมาณนี้เลย คือเป็นพลังงานของการที่น่าจะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คล้ายๆกันนะ ความเชื่อคล้ายกันนะ ถ้ามีพลังงานของการเชื่อในจักรวาลนะคะ เชื่อในพลังงานทางด้านการขอพร กับจักรวาล หรือเชื่อในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดอะไรแบบนี้ ถ้ามีความคิดตรงนี้คล้ายๆกัน คือคู่แท้คู่บุญนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะลงกับรักที่ใด เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดูstory ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวัง